ก็โอเคผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับผม <coughs> หายไปนานเลย นะครับช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้มาทำคลิปนะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวปีใหม่นะครับก็ หาคลิปอยู่ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เล่นเกม ArenaBreakout เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปสังสรรค์ที่ไหนนะครับผม ปีใหม่นี้ใครไปเที่ยวที่ไหนมาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วน <coughs> ผมก็ไม่ได้ไปไหน หาคลิปอยู่นะครับ เรื่องก็ไม่รู้เป็นเพราะว่าผมเล่นอ่อนลงหรือว่าซีซั่น7นั้นผู้คนนั้นบ้าคลั่งขึ้น หรืออะไร คลิปหายากมากๆนะครับ ผมคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิป จุดดักในพื้นที่ไร่นะครับผมเราจะไปนั่งนอนดักกันดีกว่านะครับผมในเมื่อต่อต้านไม่ได้แล้วก็เข้าร่วมได้เลยนะครับ เราไปดูคลิป กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นจุดดักอะไรว่าจะดักอยู่ตรงไหนและเราจะได้อะไรบ้างในการดัก ในโหมด <coughs> พื้นที่ไร่ 30K นะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีการไอก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่สบายนะครับผมแต่ว่าก็ยังอยากทำคลิปนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้ เว้นช่วงคลิปไว้นานนะครับผมและก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและจะดีมากถ้ากดติดตามไปลุยกันเลย จะพูดว่าไงดีเซตใหญ่มีแต่มันน้อย ถ้าดักจริงๆก็ ที่นิยมก็เห็นน่าจะเป็นดักจุดออกนะครับพื้นที่ไร่ แต่ถ้าเป็น 80K ก็มันมีจุดดักเยอะแยะนะครับเพราะว่าจะยิงยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่า 80K เขาจะมาเล่นเซต เบาๆมันก็ไม่ได้ครับอย่างน้อยปืนก็ต้องดีประมาณนี้ <coughs> เพราะพื้นที่ไร่มันโหด <coughs> แต่โอ้โหจุดเกิด
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road, and now the cargo is scattered all over. If you get your hands on a special key, head out there and see what turns up.
เอ้า แล้วก็พื้นที่ไร่มีอีเวนต์มาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์กุญแจนะเปิดจะได้ตุ๊กตา คล้ายๆตุ๊กตาจีผมจะพูดอย่างนี้ได้แหละนะครับเพราะมันจริงนะมันคล้ายมาก <coughs> ตุ๊กตาจีใครได้แล้วก็คอมเมนต์บอกนะครับส่วนตัวผมแล้วเอ้ยส่วนตัวผมนั้นผมได้แล้วนะครับแต่เป็นไอดีหลอกนะไอดีนี้ยังไม่ได้นะผมก็ไม่ค่อยเปิดไปก่อนโอเคมีตัวเข้าไปแล้วเราไปจุดดักเราเลยดีกว่า หวังว่าจะไม่ตายนะแล้วเพื่อนมันเป็นอะไรกับเรา โอเคไปดีกว่า อาจจะเห็นว่าเราเป็นหมวกเขาเรียกหมวกอะไรผมเรียกหมวกเมลอนเอ้ยไม่ใช่หมวกแตงโมมันใหญ่ดีมัน <coughs> โอเคกันเรารีบติดตามเราเลยดีกว่าไปต่อ มันหมายจะว่าอยู่ พี่แกเป็นอะไรผมเนี่ย <coughs> อาการไอก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าไม่สบาย นะครับ ถ้าคลิปนี้มี <coughs> เสียง ที่แปลกใหม่ไปก็ไม่ใช่เพราะไมค์ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะไม่สบายครับแค่นั้นเลย จะตามเราไปถึงไหน ไม่รู้ว่าก่อนจะไปถึงจุดดักเราจะโดนดักก่อนหรือเปล่า ส่วนจุดดักนี้ข้อดีข้อเสียเรามาดูหลังจากจบคลิปนะครับผม ใครอยากเอาไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะแต่ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมว่าสรุปแล้วมันดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีก็ไม่ควรเอาไปใช้นะผมเพราะว่าจุดดักจุดนี้เป็นจุดที่ผม วิ่งมาผมคิดได้นะมันน่าจะดักได้นะแต่ว่ามีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปดีกว่าว่าข้อดีข้อเสียหลังจากจบคลิปนี้ไปมันจะเป็นยังไงผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เพื่อนเรานี่ก็ตามมาสุดจริง โอเค <coughs> เดี๋ยวเราเช็คกัน ตาย ยังไม่ทันดักเลย อุ้ย อ้าวเรื่อง โอเค เดี๋ยวเราผ่าตัดเสร็จแล้วเราก็มาจุดดักของเราเลยดีกว่า ส่วนตี้นี้ก็ตายเลยนะครับ น่าจะมีตัวเดียว บนบ้านไม่น่ามี หรือเปล่า เพราะว่า ที่นี้น่าจะเพิ่งวิ่งมา ใช่ไหม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <coughs> จุดดักเราก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ไม่ได้ไปไหน เป็นจุดที่ผมวิ่งแล้วผมมันน่าจะดักได้นะ ไม่น่าแย่ แต่เมื่อกี้ก็เกือบแย่เหมือนกันนะ โอเค เพื่อนเราไปเช็คข้างบนให้ละ จะไม่เป็นตัวป่วนสำหรับการดักนะครับ จุดดักก็ตรงนี้ นะครับผม ถ้าไม่เช็คก็ไม่เห็น แต่ถ้าเช็คก็ไม่เหลือ นะครับ โอ้โห อันนี้เขาน่าจะเปิดได้ ไม่น่าจะเอามา ปืนที่เขามาน่าจะเป็น AK ขออภัย เสียงนะครับ ถ้าโดนเช็คยังไงเราก็ตาย แต่ถ้าไม่โดนเช็คยังไงเราก็ไม่ตาย เหมือนผู้โชคดีจะมาแล้ว ดูชื่อสิ เอาของเพื่อนนะ เราก็ปล่อยเพื่อนเก็บไป เป็นไงครับทุกคน แค่นี้ก็เห็นผลแล้วใช่ไหม แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้ามาจากทางนี้ และถ้าสังเกตมันจะเห็นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มาจากทางนี้ แล้วมาจากทางโมเตลเนี่ย โอกาสที่จะ ไม่เห็นเนี่ย มันเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้ามาจากทางบ้านพักนี่ก็ แทบจะ 100% เลยว่า เห็นแน่นอน แล้วเราก็จะโดนเซตหยอก นั่นเองนะครับผม ใครจะเอาไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผม จุดดักง่ายๆนะครับ แต่ว่า ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมโคบบ้านพักด้วยก็จะ ดีมากนะครับ เพราะว่าถ้ามาจากทาง เอ้ยบ้านโคบในบ้านตรงกลางด้วยก็ดีมากนะ เพราะว่าถ้ามาจาก ทางบ้านพักเนี่ย ก็ เต็มๆครับ เต็มกระบาลนะ ใช่ครับ ถ้าเราหันหน้าอย่างนี้ด้วยก็ เรียบร้อย ไม่เหลือ ไม่เหลือซากให้เห็น บอกได้คำเดียวว่า ตายแท้ๆ <laughs> มันแน่นอนครับ ว่ามันตายแน่นอน เพราะว่า มันโล่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งมันแบบ มันได้นะ <coughs> ก็คลิปนี้ก็มาเพื่อแนะนำนะครับ จุดดัก ตอนแรกว่าจะทำ คลิป ดักนะครับผม แต่ว่า คลิปมันหายากครับ ด้วยความแบบไล่ 30,000 เนี่ย มัน ค่อนข้างเงียบนะในบางตา แล้วก็บางตาเนี่ย มันจุดเกิดไม่เป็นใจนะครับ มันเกิดจากอย่างตาเนี้ย ผมเกิดตรงนี้ก็จริง แต่ว่าผมสามารถวิ่งมาได้
Understood.
ก็ถือว่าโชคดีนะครับ อย่างบางตาเนี่ย เราเกิดตรงจุดที่เราเกิดตอนนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่า เจอตี้ เขาเล่นแบบ อยากจะยิงกับเรา อยากอะไรกับเรา เราก็ตายนะครับ ไม่รอด นะครับ บางตาเกิดบ้านพัก แต่ว่า เราชนกับที่อื่น เราเจ็บเพื่อนตาย เราก็ต้องรีบรีครับ เพราะนั้นก็ แล้วแต่ดุลพินิจของคุณผู้ชมครับ ว่าจะเอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์ยังไง ผมไม่หวงอยู่แล้ว เอาไป ใช้กันได้นะครับ จุดดักนี้ ใครคิดว่า ดีหรือว่าเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ บอกกันได้นะครับผม ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ไม่เสียหายแน่นอน แล้วก็ จะดีมากๆนะครับผมถ้าคุณผู้ชมกด ไลค์นะครับผม ด้านล่างคลิปนี้แน่นอนครับว่ามันฟรีแล้วก็กดติดตามช่องนี้ช่องดีๆ นะครับผม ในอนาคตอาจจะมีการ stream หรือว่าการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าถ้าใครได้เห็นผ่านตานะครับผม ก็คือผม ได้ลอง test โปรแกรมไลฟ์สดแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะครับก็ต้องรอดูต่อไป นะครับ <coughs> ถ้าดีไม่ดียังไงก็ รอดูอีกทีอันนี้คนหรือบอทอ่ะ พออยากจะทำคลิปก็ไม่สบายอีก แต่ปีใหม่ผม ยอมรับเลยว่า มันหาคลิปยากครับไม่รู้ว่ามีคนประเภทแบบผมอยู่เยอะหรือเปล่านะเพราะ ว่าแบบ รู้สึกว่าปีใหม่นี่คนชุกชุมนะ ทุกแมปเลยนะครับ บอกเลยว่า คนผู้เล่นอย่างผมนี่ ออกยากจัด ซีซั่น7มีการปรับปรุงแมปใหม่มีอะไรมาเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีปืนใหม่มาด้วยใครที่ลองเล่นแล้วก็ บอกกันด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิป รีวิวปืนฝ่ายนะครับเป็นมาเล่นปืนใหม่ดีกว่าไม่ใช่ปืนฝ่าย นะครับใครมีอยากดูอยากรับชมก็บอก กันได้นะครับผมด้านล่างคอมเมนต์เลยส่วนคลิปนี้จุดดักเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม <coughs> คุณผู้ชมรู้สึก คิดว่าดีหรือไม่ดีก็ บอกกันได้นะครับผมสำหรับตัวผมมองว่ามันก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือ ถ้ามันมาทางโมเตล แล้วเขาไม่เช็คหรือไม่ใส่ไนท์ก็คือไม่เห็น แต่ถ้าเขามาทางบ้านพัก พร้อมกับเพื่อน โดยที่เราไม่มีเพื่อนอันนี้ก็ถือว่าซวย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าและคลิปต่อไปที่จะดีขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ Good Night ครับผม